สวัสดีครับว่างวาไรตี้ตอนนี้ผมอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสี่สิบแปดวันนี้มีคนแนะนำผมมาว่าให้ลองมาทานกาแฟเห็นเขาบอกว่าร้านนี้เน้นขายเอาสังคมอะไม่สนกำไรไม่รู้จริงหรือเปล่านะกาแฟเขาเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ สี่สิบบาทนะแล้วก็เป็นกาแฟแบบว่าเกรดพรีเมียมเลยนะร้านอยู่ที่ตึกตรงร้านซักผ้าอะไรนี่แหละที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันรู้สึกว่าเป็นลูกค้าคุณใช่ไหมลูกเคนนะ ชื่อร้านอะไรนะบลูคาเฟ่เหรอ
อ่าบูคาเฟ่ครับ
บลูคาเฟ่มีบัตร Blue Card หรือเปล่าไม่รู้นะ รับบัตร Blue Card ไหม
ไม่ได้รับครับ
อ๋อไม่ได้รับนะ นี่ร้าน บลูคาเฟ่เขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะสไตล์มินิมอลป่ะเออตกแต่งร้านสวยอยู่นะคุณนูนะลูกค้าก็ตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่าเขาเน้นขายเอาสังคมนะ <laughs> นี่ถ้าสมมติเปิดบานเดียวเราเข้าไม่ได้แน่นอนนะประตู เพราะเราตัวใหญ่นะครับผม เป็นไงครับพี่ร้านเปิดกี่ปีแล้วครับที่นี่
อ่าได้สองสามปีแล้วค่ะ
ร้านเปิดสองปีแล้วใช่ไหมครับ
สองปี
อืมเห็นพี่เล่าให้เทรนเนอร์ผมฟังว่าขายเอาสังคมใช่ไหมครับพี่
ใช่
<laughs> อันนี้กาแฟเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
อ่า อเมริกาโน่อยู่ที่สี่สิบค่ะ
เป็นกาแฟแบบว่าเกรดพรีเมียมเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่
เครื่องชงเขาก็สุดยอดนะครับวันนี้ผมอยากมาลองกาแฟนี่มีเฉพาะกาแฟอย่างเดียวหรือว่ามีเมนูอื่นด้วยครับพี่
มีนมหมีปั่นโซดาแล้วก็ ชา
อ๋อ
ชาเขียวชาไทย
มีพวกขนมหวานอะไรไหมครับพี่
ไม่มีเลยใช่
ไม่มีแต่อนาคตไม่แน่นะอาจจะมีเพิ่มเข้ามานะเอาอะไรดีครับคุณนุ
ใช่
กาแฟก่อนแล้วกันครับ
ก็
กาแฟเอากาแฟแบบอเมริกาโน่ครับพี่แล้วก็มีพวกผสม
ช่อดอกมะพร้าวไหม
ได้ได้ช่อดอกมะพร้าวด้วยได้ขอลองหน่อยครับวันนี้
ได้
ค้าวันหนึ่งเยอะไหมครับพี่บู
แล้วแต่วันนะคะบางทีก็ได้สี่สิบห้าสิบแก้ว
ครับ อุ้ยก็เยอะนะไม่ไม่ได้ขายเอาสังคมแล้วนะเนี่ย
เป็นบางวันนะคะบางบางวันก็เงียบ
ใช่อ๋อเป็นบางวัน ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเยอะวันธรรมดาใช่ไหมครับผม
วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เป็นลูกค้าประจำในบริษัทข้างในค่ะ
ครับผมก็ทำคนเดียวเลยใช่ไหมไม่มีลูกลูกน้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำคนเดียวเพราะว่าเคยมีลูกน้องแต่ลูกน้องก็ ลากลับบ้านไปเลย
มีโลโก้ไหมโลโก้ร้าน อันนี้ก็จะอยู่ที่แก้วเท่าไหร่ครับพี่บู
อันนี้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
นะครับผม
ดื่มได้เลยก็ได้
อ๋อดื่มได้เลย ลองดื่มหน่อย อันนี้ยังไม่ต้องเขย่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเขย่าในท้องแทนนะครับ เดี๋ยวมันไปรวมกันเอง กาแฟเข้มมากเลยครับพี่ รู้สึกว่าข้างๆร้านจะมีร้านซักรีดใช่ไหมครับพี่เอ้ยร้านซักยี่สิบสี่ชั่วโมง ไอ้ข่าวว่าเพิ่งเปิด พอจะมีเมนูที่แบบว่าสามารถเอาไปปั่นที่เครื่องเครื่องปั่นผ้าได้ไหมครับพี่ <laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอกคุณคุณนุ้จะกินอะไรฮะ
เอ่อลองเมกาโน่ยูสุแล้วกัน
ครับวันนี้ผมอยู่กับเทรนเนอร์นุเทรนเนอร์นุสั่งอะไรฮะ
เมกาโน่ส้มยูสุโซดา
นี่นะครับได้แล้ว
มาลองชิมดูนะครับนะครับต้องเขย่าไหมครับ
ลองชิมดูครับคุณนุ ฮะ
ต้องเขย่าไหมครับอ่ะเขย่านิดนึงนะครับ
ต้องเขย่านะฮะ
อืม
เป็นไงฮะรสชาติ
กาแฟเข้มมาก
กาแฟเข้ม
เข้มเข้มเข้มแต่ไม่อ่าแต่ไม่มีกลิ่นไหม้
เป็นไงรสชาติ
นัวมาก นัวมากมี texture กรอบๆไม่ใช่น้ำแข็ง นัวมากนัวมากครับ ยูสุไม่ขม
บรรยากาศดีมาก
อืม
เป็นเป็นร้านเล็กๆนะแต่ว่าน่าจอดแวะใช่บลูคาเฟ่ร้านเปิดเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมครับพี่
น่าจอดแวะ
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับผมครับเมื่อกี้ยังจุใจไม่พอนะครับเราก็สั่งอีกแก้วนะครับเป็นส้มยูสุโซดานะครับ กาแฟร้านเขาเข้มมาก กินสองแก้วเนี่ยไม่รู้จะคืนนี้จะหลับหรือเปล่า ต้องมาดูกันอีกทีนะครับต้องเขย่าก่อนใช่ไหมครับพี่ คนก่อนนะครับ
ไม่งั้นก็ดูดเป็นแบบข้างล่างแล้วก็ดึง แบบ แล้วก็ร่วนลง
อืม รู้สึกอะไรรู้ไหมครับกาแฟส้มยูสุเนี่ยปกติกินกาแฟแล้วมันทำให้เราตื่นใช่ไหมครับพอผสมส้มยูสุด้วยตื่นเข้าไปใหญ่เลย มันมีความเปรี้ยวแล้วก็ มีความขมของกาแฟ รู้สึกสดชื่นเลยกินเมื่อกี้แบบว่า เปรี้ยวแบบสดชื่นเลยตาสว่างเลย แบบว่าเพิ่งตื่นง่วงๆเนี่ย รับรอง อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับพี่ สดชื่นมากครับ เมนูเนี้ยต้องลองเลย ผมไม่เคยกินอะไรที่แบบว่าตาสว่างขนาดนี้นะครับพี่ อันนี้คือตาสว่างมาก จริงไหมคุณนุ ตาสว่างเลยนะ
จริงครับผม
ถ้าสมมติสมมติผมกินแก้วเดียวอยู่เลยนะ ถ้าสมมติผมสั่งส้มยูสุไป อ่า แบบว่าแก้วแรกอะ อยู่เลย
อยู่เลยถ้าใส่โซดายิ่งสดชื่น
เราเราก็ไม่รู้ไง ใช่ เมนูนี้ต้องสั่ง ก็ให้พี่บูฝากร้าน
ใครมาแถวซอย สี่สิบแปด ก็แวะมาได้นะคะ บลูคาเฟ่ เปิดทุกวันแต่ปิดวันอาทิตย์ มาแวะทักทายแม่ค้าได้ค่ะ
แต่ว่าบางวันก็ปิดไหมครับพี่
ปิดบางวันถ้าติดธุระก็ปิด
เพราะว่าอยู่ร้านคนเดียวนะเดี๋ยวอ่นาคตเราจะมีสมัครพนักงานเพิ่มนะ
ใช ไหน
อาจจะขยายร้านไปแบบ
ข้างๆใช่ไหม
ใช่ ร้านก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ตามจำนวนลูกค้า
ใช่ค่ะ
แต่จริงแม่ค้าก็แบบว่าเห็นเห็นบอกว่าถ้าขายดีเกินไปก็เหนื่อยใช่ไหมครับ
เหนื่อย แม่ค้าทำไม่ทัน
แม่ค้าทำไม่ทันนะฮะ
ใช่
ก็ ไม่ต้องมาเยอะนะครับ อันนี้พูดเล่นใช่ไหม
มา มาเล่น
โอเคครับ
มาเยอะๆมาเยอะๆ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ บลูคาเฟ่เฉลิมพระเกียรติร เก้า ซอย สี่สิบแปด นะครับ ไว้เจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ว่างวาไรตี้ด้วยครับ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ